จริงๆ แล้วการเติบโตไม่ได้ทำให้อะไรพิเศษขึ้น แต่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกเรื่องราวทุกอารมณ์ ความสุข ความสมหวัง หรือผิดหวังเสียใจ จะกลายเป็นเรื่องปกติที่เราคุ้นชิน และเมื่อผ่านโลกมาถึงจุดหนึ่ง เราจะรู้ว่าบนโลกนี้ไม่มีใครพิเศษกว่าใคร ไม่มีใครทุกข์ 100% หรือสุข 100% เราต่างอยู่กับความไม่จีรังทั้งสิ้น การเติบโตไม่ได้ทำให้อะไรพิเศษขึ้น แต่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องธรรมดา การยกระดับจิตใจและจิตสำนึกให้สูงขึ้น ปลดปลงปล่อยวางได้บ้าง นั่นแหละคือของขวัญของการเจริญเติบโต เป็นความธรรมดาที่พิเศษที่สุด เพราะเราเข้าใจลึกซึ้งในสัจธรรมตามความเป็นจริง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ